โอเคครับนะก็เรียบร้อยดี สำหรับ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับนะสวยงามคุ้มค่าสำหรับการเดินทางมานะเดี๋ยวจะลงไปยังจุดนี้สักหน่อยหนึ่งนะ ดูซิว่าจะมีอะไรหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่มีอะไรมากก็คงจะขอตัวกลับก่อนแล้วเพราะว่านี่ก็ สี่โมงครึ่งกว่าแล้วครับโอ้แต่โอ้สวยงาม นะตรงนี้ นะพระอาทิตย์ช่วงเย็นพระอาทิตย์เริ่มจะ ตกแล้วนะ อันนี้อะไรเนี่ย เจดีย์กลางน้ำ คืออะไรอ่ะ บ้านหัวแหลมนี่เหรอ ลองขี่ไปสิ เออ มันยังไงกัน แถวนี้เป็น หมู่บ้านเกี่ยวกับประมงนะ แล้วเขามีเจดีย์กลางน้ำหรือยังไง ลองขี่เข้ามาดูสิ ก็มี ร้านอาหารร้านขายของนะแถวนี้แล้วก็บ้านหมู่บ้านประมงนะครับ แล้วก็ด้านในสุดนี้ก็เป็นอะไรเจดีย์กลางน้ำหัวแหลมอะไรสักอย่าง นะเดี๋ยวขี่เข้ามาดูหน่อยทริปนี้ยาวๆนะโอ้นู่นเนี่ยใช่ไหมขาวๆนู่น โอ้นี่ไงเจดีย์กลางน้ำนี่เอง โอ้นู่นเลยนู่นเนี่ย เออ เอาสิ เอา นี่ครับจุดนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลมนี่ไง เจดีย์ บ้านหัวแหลม อ๋อนี่ อ้าว มาแล้วก็นะฮะอ้าวพังนะครับตรงนี้ นู่นครับเจดีย์นู่นเนี่ย เดี๋ยวไปชมกันหน่อยดีกว่า นะครับไหนๆก็มาแล้วนี่ไงเจดีย์กลางน้ำนะครับนะ เออ โอ้นะ เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายสำหรับทริปนี้และวันนี้แล้วกันนะครับนะตอนนี้ก็จะห้าโมงกันแล้วนะครับนะกลับถึงที่พักมืดแน่นอนเลยนู่นครับ เจดีย์หัวแหลมนะครับนะ กลางน้ำเลยทีเดียวอ่าไป โอ้นะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยลมเย็นสบายเลยนะครับนี่ น้ำท่าทางจะลงนะน้ำลงแน่นอนเลย นะครับนะ ป่ะป่ะ สะพานนี่แข็งแรงไหมเนี่ย <laughs> นะมีนกด้วยนก นกกระสา ใช่ไหม นกกระสาสีขาว อ๋อบรรยากาศดีมากเลยครับ อืม นะ วันนี้จบทริปนะครับนะจบทริปบรรยากาศฟินๆกันเลยที่ จุดตรงนี้เป็นจุดเขาเรียกหัวแหลมเจดีย์กลางน้ำนะครับนะ ก็ตรงนู้นก็เป็นจุด เนินอะไรอะ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับนะ โอเคนะ จบทริปกันที่ตรงนี้เลยแหมบรรยากาศดีๆ โอ้ดูสิ โอ้ แถวนี้เขาเรียกว่าอ่าวอ่าวคุ้งกระเบนหรือเปล่านะเป็นอ่าวนะ เพราะว่ามีน้ำทะเล นะ โอ้ แล้วก็รู้สึกว่าที่ดูในแผนที่เนี่ย ถ้าไปทางงู้นอย่างเงี้ยถ้าไปทางอะไรล่ะ วัดอะไรนะ ปากน้ำแคมหนูหรือไงประมาณนั้นนะ ซึ่งเอาไว้ทริปหน้าแล้วกันทริปนี้คงไม่ไม่ไม่ไหวแล้วเวลาไม่ทันกันแล้ว นะครับ เอาว่าตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วกันเนาะ สวยงามกันเลยบรรยากาศดีๆนะครับนะ สำหรับ จังหวัดจันทบุรีนะครับนะเพื่อนมีโอกาสก็มาท่องเที่ยวกันได้เลยนะ ที่ผมมาเที่ยววันนี้แต่ละที่นี่เข้าฟรีนะไม่มีเสียเงินนะครับนะ บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติกันเลยนี่โอ้ บรรยากาศฟินๆกันเลยครับ บรรยากาศสวยงาม โอเคครับเป็นว่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ คลิปมาเที่ยวระยองแกงจันทบุรีนะครับนะ ก็เป็นอะไรที่ Amazing Thailand นะครับนะธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายท่านยังไม่เคยได้มาสัมผัสก็ แนะนำให้มาสัมผัสนะครับนะ ออกเดินทางมาท่องเที่ยวกันเพื่อเป็นการ จับจ่ายใช้สอย กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนแล้วก็เป็นการพัก ร่างกายพักจิตใจแล้วก็เติมพลังให้ร่างกายกันด้วยในการสัมผัสธรรมชาติ ที่แสนจะ งดงาม สดชื่นเย็นสบายนะครับนะโอเคครับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมช่องสำรวจตะวันออกก็ ฝากกดติดตามนะครับนะกดติดตามกด ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องสำรวจตะวันออกกันด้วยนะครับนะเอาไว้คลิปหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวชมที่ไหนยังไงก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคนนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ